ทางนี้เป็นจังได อู
หมา
้ ดังตับบัดนึงเลย ป๊าดเป็นเป้ง
โอ้แม่ปี
อู้ หนึ่งในพี่น้องสูงอีกคือเก่า
ทางเดียว
อยู่สูงโหดเนาะ
แม่นถ้าอยู่ต่ำๆนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับผม
สูงคักสูงแน่ อุ้ยเบิ่งนี่เทิงแม่เป้งเทิงไข่วันนี้เอ้า พี่น้องอุ้ยห้างนี่ งามแฮง
นั่นเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว อุ้ยแตกจากลงมาเลย ถ่ายกับบ่ทัน อุ้ย เบิ่งติล่ะเอ้ยมา อุ้ยกว่าสิเก็บแล้ว อุ้ยถ้วยบักใหญ่หนึ่งเด้นี่จ้ะ
แม่นครับผม
ป๊า
สำได้ต้นเดียวเนาะ
ดแม่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
<laughs> จะเป็นหวายงาม <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอาพี่พีซี่ทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กใกล้นี้คือเก่าจ้ะ
ช่วงนี้เนาะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ยังหาไข่มดแดงอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้มาแต่เช้าอยู่หน่อยเนาะ
แม่นครับ
มาหาแถวบ้านเด้อจ้ะแถวห้วยแถวบ้านนี่ล่ะจ้ะ
ครับ
มื้อนี้บ่ทันได้ออกไกลเนาะลองมาจอบเบิ่งแถว ห้วยเบิ่งอ้ายเพิ่นมาเห็นไว้นะจ้ะพี่น้องก็เลยลองมาเบิ่ง
เพิ่นสิมีบ่เนาะ
สิมีไข่บ่ไปคลิปนี้ไปลุ้นไปลุยเนี่ยกันจ้าสิมานซ้ำใดมื้อนี้ไปพร้อมแล้วลุยกันเลย มาจ้ะพี่น้องห้างแหลกแหกมานของเฮา ลงมาแย่ทางนี้เบิ่ง เป็นจังได ใช่
บ่หัน
ไข่ใหญ่อยู่เด้ล่ะ
แม่นไข่อยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ดกเนาะ บ่ทันดก
แต่ว่าแถวบ้านสาวเล็กนี่
นี่เด้นี่เด้
หาแย่กันหลายอยู่เด้นั่นดิไข่เพิ่นนั่นดิ มาแล้ว
มันติดง่ายเนาะ อู้ เสียเลย อุ้ยอุ้ย
อู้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 
ติดง่าย มันก็ติดง่ายนะ
ต้องแทรกเข้าอีกหมองนึง เบิ่งตัวนี้ไข่เบิ่งก็ออกมาแล้ว
นี่บ่
จ้ะ
นี่ ตัวนี้ไข่อันนั้นเนาะตัวนี้ไข่ยังกับขนมปัง
ไข่ขนมปังบ่ทันเป็นไข่
ท่านเป็น ไข่บ่นี่
แต่มีไข่กับไข่เนาะห้างหน่อยกับไข่ นี่ เฮ้ย
อืม
นี่ห้างนี่
ใช่เออห้างนี่เอาลงก่อนบ่คือจังได๋
เอาแย่ แย่เลยบ่แย่เลยก็ได้เอา ลองมือ มีบ่
อืมนี่อยู่
อุ
โอ้ยข้นมปัง
ย ขนมปังตัวอ้ายพ่อ
พี่ของใหญ่จังดิ
โอ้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  อุ้ยไข่ใหญ่อยู่ท่าขาง
ไข่ใหญ่อยู่พี่
แม่น
ตัวนี้ดินี่ดินี่ไข่ใหญ่
อุ้ยนั่น ห้างนี้กับขนมปังเด้อพี่น้องสาวเล็กสิบ่แย่ ขนมปังคือกันอ้าย
ขนมปัง
อุ้ย
เพิ่นจัง
มาเอามาไว้ก่อนจ้ะ ขนมปังหลายโพด เอาไว้ให้เพิ่นไปไข่ใหญ่
อืม โอ้
เอ้ยขนมปัง นึกว่าแต่อันเพิ่นสิเป็นไข่หมดเนาะ เป็นไข่ขนมปัง ไข่ขนมปังนี่ก็สิเป็นไข่ใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง อุ้ยไข่งามแฮง ขออนุญาตฟัดออกก่อนพี่น้อง มารอบแรกแหกหมานของเฮาจ้ะพี่น้อง นี่ไข่ใสๆเต็งๆเลยหมาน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  มาเบิ่งห้างนี่พี่น้องในต้นบักม่วง
เอาลงบ่
เฮ็ดจังไดล่ะ เอาได้บ่อยู่เทิงปลายพุ่น เหียบ่
อยู่ข้างนี้แต่ว่าเพิ่นสิลงบ่
อันใดเพิ่นลงอยู่ตัวล่ะ
เอาลงบ่ ใจจริงๆเลยครับ เห็น
หมดตะครบ
ติดไหนเนี่ย
ข้างนั้นเฮ็ดจังได๋จะสิเอาได้
ตัดออก
มือข้างนี้จะพี่น้องไทยยาก ไข่คือ
ออกแล้วเห็นบ่
เนี่ยบ่ค่อยเห็นไก่ มืด นี่ไหลลง เทิงเหีย <laughs> เทิงเหียไหลหลุดๆลงมาเลย มาเอาลงมาก่อนจ้ะ โอ้ย
มีหอยเขียบ
ไข่ไหม มีหอยปลาเขียบ <laughs> กำลังเป็น สิเป็นแม่เป่งอู้เป็นแม่เป่ง แม่เป่งก็มีคุณนะ มารอบที่สองของเฮาจ้ะ ได้แต่ละหน่อย แต่ว่ารอบนี้ได้หลายอยู่นั่น ไข่ตรงๆงามๆได้ก้อยแล้ว
ก้อยไม่เจอแล้ว
มาพี่น้องหลังจากที่หาแยอยู่เลาะบ้านเนาะบัดนี้ก็ขี่รถออกมาทางไกลเด้จ้าบ้านนี่แถวบ้านกะบ่ค่อยมีปานใด มาในทางดำคือเก่าพูดไข่ เห็นบ่ แนมยากแน่บังอุ้ยปุ่น
เรื่องตา
เดือมตา นี่ ไหเห็นบ่ นั่นน่ะอุ้ย ใครบ่ถือ
เอาสิ ถือข้างนี้
นั่นละเออนั่นละ โอ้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  มา ทางนี้เป็นจะได อู
หมา
้ ดังตับบันหนึงเลย ว้าดเป็นเป้ง
โอ้ยจริง
อู้ เป็นเป้งหลายเลย ปาดมันอ่ะ เออ เอาเก็บสะสมไปทีละหน่อย เดี๋ยวก็ได้เครื่องคู่เองเนาะพี่น้อง อ่ะ มาต่อห้างนี่ต่อจ้ะพี่น้อง ก็สิแนมยากแน่
ข้างเก่า
มีบ่อาย
ข้าง
ห้างบักใหญ่หนึ่งห้างบ่ ไข่กับแม่ปิง แม่นบ่ คืออยู่เด้ อุ้ย หมดแดงอยู่ทั้งล่างก็หลายแต่อุ้ย อุ้ยออกข้าง
เขาเป็นลูกเขาเนาะ
ข้างงาเด้ ข้างงาทั้งขา
นี่นะ เป็นลูก
เอ๊ะ
ไอ้เนี่ย เอาเคยเนี่ยหรอ เนาะ
แม่นบ่
แม่น
แม่ปิงบ่
ไอ้เนี่ยเรา
คือหั่ง
คือจัง
แม่ปิงได้อาย
ฮะ
คือจัง แม่นบ่ คือแม่ปิงแท้ นั่นแม่น
แม่นบ่
ห้างบางหนึ่งสงสัยแม่ปิง เพราะว่าแนมบ่ฮู้ปานใด เห็นบ่แม่ปิงอีหลี นี่แหละพี่น้องสูงอีกคือเก่า
ตกก็มาขับมาแน่
<laughs> จักไข่ตกจักแม่เป่งตกแม่นบ่ เฮ้ย เขายากเนาะ มาไว้ก่อน เอ้ยเบิ่งโกงขงหนงเลย
ห้างเดียว
อยู่สูงโพดเนาะ
เมียนถ้าอยู่ต่ำๆนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับผม
สูงคักสูงแน่ เอ้ยเบิ่งแน่เทิงแม่เป่งเทิงไข่บัดนี้เอ้า พี่น้องอุ้ยห้างนี่ งามแฮง
นั่นเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว เริ่มมาละไปลุยต่ออายวะ
ห้างแบบใหญ่เลย
บ่
เนี่ยมาเบิ่งนี่ซ้ำทั้งทีเลย
<laughs> สัมทางสีสิมีใครบ่ไปลุ่นต่อจ้า มาเบิ่งห้างนี่จ้าพี่น้อง เอาได้บ่เป็นจังไดคือจังสูงคักสูงแน่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย บันไหลก็ไหลจากเนาะ เฮ้ย อยู่สูงแห้งเอายากแห้งจ้ะพี่น้อง เอาได้ซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั้นละอาย อุ้ย
ซื้อลงมาใส่พร้อมเนาะ
พูดพูด คุลงมาใส่กันมา ลงมาก่อน ฮะ อุ้ย พูดนะ เอาก็ถือว่าได้อยู่
ถ้าอยู่ต่ำๆเนาะ
เนียนสูงแห้งจ้ะพี่น้องเอายากต่อใหม่ตั้งสี่ท่อนหุ่น
โป่งว่าแม่งจะทิ้ง
อ่ะ คอยทยอยเอาไว้จ้ะพี่น้องนี่ ต่อห้างนี่จ้ะพี่น้องโอ้ มัด เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ คุโขบเลยป๊าดเป่งมานี่ โอ้ย ขนาดอันแย่ข้าวเดียวนึงเนาะ มา อายไปแย่มาบางนึง
อืม
อุ้ย เหี่ยออกไปทั้งพุ่นละ
บ่ ไข่มัน
สองไข่ พุ่นน่ะ
งามแม่
งามแฮงเสียดายเสียดาย
เนี่ย
กว่าสิเอาได้
เพิ่นตกแบบหลายนั่นเนาะ
อุ้ย
สูง
แม่นจ้ะ รอบนี้สูงแฮง ต้นนี้ต้นเดียวสูงสูงพี่น้อง ฮะจังได๋ก็หมานคือเก่าจ้ะอายเฮาสูงสุดยอด มา มื้อนี้ก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายเนาะ
แม่นครับผมพี่อายแง่มาไว้นี่เด้อ
หมดครบหลายโพดพี่น้องมื้อนี้ นะ อายแง่มาไว้ทาเลย
แง่ไว้ตาเลยครับผม
เข้าไปถ่ายบ่ได้หมดหลายแฮงอุ้ย ป๊าดพี่น้อง
ว่าเรื่องนี้เลย
อุ้ยแม่เปงก็หลายคักแท้ ใส่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันไม่ใช่หน่อย
แตกจากลงมาเลย ถ่ายก็บ่ทัน อุ้ย เบิ่งติล่ะเอ้ยเหาะหมดบ่ละอาย หลายอยู่ดิ หยาดรถกับบักพอง มาเอามาไว้ก่อนเบิ่งบักอย่างหลายหนึ่ง เทเบิ่งจังไดพี่น้อง เอ้ย เอ้ยทั้งแม่เป่งทั้งไข่คือเก่าจ้ะ มา
อืม
โอ้ยขวดสิเก็บแล้ว อุ้ยถ้วยบักใหญ่หนึ่งเด้นี่จ้ะ
แม่นครับผม ซ้ำได้ต้นเดียวเนาะ
แม่น นะบัดละหาได้ ก็สิหากลับเฮือนหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
บ่อันนี้ก็กลับ ถ้าบ่เห็นก็กลับเฮือนเลยโอ้ได้เครื่องคู่คือเก่าจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
แม่เปงก็ได้ แม่เปงก็ได้หลายเติบเนาะ
ถือว่าได้หลายอยู่เด้
จ้าเพราะว่าเพิ่นก็เริ่มช่วงนี้เพิ่นก็เริ่มเป็นแม่เปงแล้วจ้ะเบิ่งแหน่ อาจจะสำหรับคลิปนี้สาวเล็กใกล้นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กใกล้นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปพี่น้องกลับบ้านจ้ะจะคอยมาพบมาพ้อกันใหม่จ้า